ตอนที่สาม เรนูฆ่าเวลาด้วยการไปนั่งอยู่ในโรงหนัง เพราะไม่มีที่นอน พอดีเจอกับหมวยนี้ จันตา ปลัดจินกร พ่อหมวยนี้รู้เรื่องจึงให้เรนูไปนอนค้างกับจันตา เพราะความสงสาร เรนูยังไม่ยอมแพ้ เธอออกจากบ้านหมวยนี้แต่เช้ามืด ทำทีเป็นนอนตากยุงอยู่หน้าบ้านย้อยทั้งคืน รุ่งเช้า ป้าเมามาขายของที่ตลาดแต่เช้ามืด พบเรนูนอนอยู่หน้าบ้านย้อยก็ด่าว่า หาว่าย้อยกลั่นแกล้งลูกสะใภ้ พลธนากับชาวบ้านร้านตลาดเสียทั่ว ประสงค์กับย้อยได้ยินเสียงชาวบ้านอยู่ที่หน้าบ้าน จึงออกมาดู ย้อยโกรธจัดอยากจะฆ่าเรนู หาว่าเรียกร้องความสนใจ หลอกให้ชาวบ้านมาด่าตน รอยร้าวของย้อยกับเรนูยิ่งมากขึ้นกว่าเดิม อาซาเอากุญแจบ้านให้เรนูในที่สุด บอกกับเรนูว่าที่แม่โกรธ เพราะรู้ว่าเรนูเคยมีลูกมีผัวมาแล้ว เขาถามความจริง เรนูจึงเล่าให้พี่ฟังว่าถูกพี่เขยปล้ำจนท้อง และตอนนี้ลูกอยู่กับหลวงตาที่วัด แต่ตอนนี้อาชัยยังไม่รู้เรื่อง อาซาให้กำลังใจเรนูสู้ต่อไป เอาชนะหัวใจของย้อยให้ได้ในที่สุด รอบเรือนของเรนูมา เรนูวางแผนทำเป็นทำงานหามรุ่งหามค่ำจนหกล้มแท้งลูก หลักเซ้งกับอาซาเข้ามาช่วยไปซื้อยาให้เรนูกิน แล้วบอกกับย้อยว่าเรนูทำงานหนักจนแท้งลูก แต่ย้อยไม่เคยเชื่อว่าเรนูท้องมาก่อนอยู่แล้ว ย้อยยิ่งเกลียดเรนูมากขึ้นไปอีก มงคลกลับบ้านที่ชุมแสงเพื่อมาช่วยงานแต่งประสงค์กับพี่ไล พบกับวันนาที่กำลังรอรถไฟไปหาเรนูเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงกลับชุมแสงด้วยกัน วันนามาปรึกษาเรนูเรื่องการเข้าประกวดนางงาม เรนูเชียร์เต็มที่เพิ่มความมั่นใจให้กับวันนามากขึ้นไปอีก คืนก่อนวันแต่งงาน ทั้งกมล มงคล ประสงค์ ไปที่ตลาดโต้รุ่ง ประสงค์หาโอกาสไปหาจันตาที่บ้านเพื่อบอกลา ประสงค์บอกกับจันตาว่าเขาเสียใจที่ไม่อาจทำตามหัวใจตนเอง จันตาให้ประสงค์รับผิดชอบต่อครอบครัว สิ่งที่ประสงค์ทำให้พ่อแม่นั้นดีที่สุดแล้ว รุ่งขึ้น เรนูเดินไปส่งวันนาที่สถานีรถไฟ ผ่านหน้าบ้านหมุยนี้ จึงแนะนำให้วันนารู้จักหมุยนี้ อาม่า และจันตา พอทุกคนรู้ว่าวันนาเรียนตัดเสื้อ ก็ให้วัดตัวสั่งตัดเสื้อกันยกใหญ่ เรนูเชียร์ให้น้องสาวมั่นใจ วันนาเริ่มภูมิใจในอาชีพตัดเสื้อของตนเอง ประนอม ติ๋ม หวาน กลับมาที่ชุมแสง เพราะครบรอบวันตายแม่ของติ๋ม เรนูดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆ เล่าให้ฟังว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานแต่งลูกชายคนรองของย้อย ย้อยยกบ้านในซอยถัดจากตลาดให้เป็นเรือนหอของประสงค์และพี่ไล ติ๋มจำความได้จึงเล่าให้ฟังว่ามันคือบ้านของตนเอง ที่ย้อยโกงเอามาจากแม่และครอบครัวของตนไป ทำให้ติ๋มต้องบ้านแตกสาแหรกขาด และต้องมาเป็นผู้หญิงขายตัวจนถึงทุกวันนี้ ติ๋มเตือนให้เรนูระวังตัว เพราะย้อยเลือดเย็นกว่าที่คิด รุ่งขึ้น ย้อยพาประสงค์และขบวนแห่ขันหมากไปที่ทับกฤชเพื่อแต่งงานกับพี่ไล ย้อยขนข้าวของเครื่องทองเพื่อแต่งสะใภ้ ทั้งประสงค์และพี่ไลแทบไม่ได้มองหน้ากันเลย ต่างทำกันตามหน้าที่ไปเท่านั้น มงคลรับหน้าที่เป็นช่างภาพในงานด้วย ประถมกลับมาเยี่ยมเรนูที่บ้านด้วยความเป็นห่วง จากจดหมายที่เรนูบอกว่าแท้งลูก ทั้งสองกอดกันด้วยความรัก เรนูชวนประถมไปงานเลี้ยงฉลองโต๊ะจีนคืนนี้ ที่ย้อยจัดอย่างใหญ่โตที่ชุมแสง